ขอบอสกลับมาได้ไหม เมื่อ เจอาร์ ลงคลิปซ้อมเต้นกับพีพีแดนเซอร์ชายที่มาแทนบอส โดยล่าสุดหนุ่ม เจอาร์ แดนเซอร์ลำไยไหทองคำได้ออกมาเปิดคลิปขณะกำลังซ้อมเต้นกับพีพีพร้อมเผยแคปชั่นว่า เมื่อผมต้องมาเต้นคู่กับพีพีพร้อมติดแฮชแท็ก JR แดนลำไย พีพีแดนลำไย บอกเลยว่างานนี้คอมเมนต์ส่วนใหญ่ เรียกร้องอยากให้พาบอสกลับมาเต้นด้วย เอาบอสกลับมาเต้นอีกครั้ง บางก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อยากให้น้องบอสกลับมาเต้นด้วย แต่ก็มีอีกชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่าควรให้เกียรติพีพีบ้าง จะมาเรียกร้องให้พาบอสกลับมาทำไม บางก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า บอสกำลังรับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ คนที่บอกว่าให้เอาบอสกลับมาก็เข้าใจนะ แต่นายห้างเขาก็อยากตัดไฟแต่ต้นลมไหมล่ะ บอกให้เอาบอสกลับมานึกถึงใจพีพีบ้างไหม ถ้าเขามาอ่านเขาจะคิดยังไง เขาเป็นครูสอนเต้นนะด้วยนะ ฮัลโหล เรียกบอสกลับมาให้พีพีกลับไปเป็นตัวสำรองอีกงี้ ใจเย็นๆกันนะสาว ไปหาอ่านเหตุและผล หรือรายละเอียดต่างๆในเพจเอามาลงเยอะแยะ แล้วลองคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ดีๆ ว่าเรื่องทั้งหมดกลายเป็นแบบนี้มันดีต่อทุกฝ่ายไหม อีกอย่างเมื่อวานดูไลฟ์ เจอาร์ ก็มีแต่ชาวเน็ตถามหาคนนั้นคนนี้ที่ไม่ได้อยู่ในไลฟ์ อยากจะบอกว่ามารยาทที่ดีของคนดู คือคุยกับคนที่มาไลฟ์หรือคนที่เข้ามาออกกล้องแค่นั้น ถ้าเขาจะบอกเขาบอกเอง ถามคนนั้นคนนี้เพื่อไปดูเพจดูเฟซเขาสิว่าเขาทำอะไรอยู่ ให้เกียรติคนไลฟ์ด้วย ชวนคุยเรื่องสัพเพเหระไป ถ้าไม่รู้จะคุยอะไรส่งของขวัญค่ะ ซัพพอร์ตผู้ชายคนนั้นได้เลยนะคะ สู้ๆค่ะ รัก เจอาร์ เรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะดราม่าสนั่น ต่างเรียกร้องอยากให้บอสกลับมาเต้นคู่กับ เจอาร์ อีกครั้ง หลังจาก เจอาร์ เผยคลิปซ้อมเต้นกับพีพีนั่นเองค่ะ
เกี่ยว
ฮึบฮึบฮึบ
เหี้ยเอามาอีกรอบหนึ่งอึ๊บ อึ๊บ ไปเกี่ยวไปลง
อ่ะ
ไป